อร่อยค่ะ ขอบคุณนวนครนะคะ ที่เอาไอศกรีมมาแจกน้องๆทุกปีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
มาทุกปีไหมครับ
พยายามที่จะจัดให้ได้ทุกปีครับ
ทั้งทุนแล้วก็ไอศกรีมด้วย นวนครดีดีครับ ขอบคุณมากเลยครับ นวนครดีดี รองนายกกำลังต่อคิวใช่ไหม ไอศกรีมสุดอร่อยจากบริษัทนวนครนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราไปแอบดู เป็นไงลูก อร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยไหม คุณครูอร่อยไหม คุณครูไม่พูดเลยตอนนี้ สวัสดีครับ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหมลูก นวนครดีๆครับ โอ้ย เป็นตาแซบครับ ลูกๆกุจิกวิทยาครับ ขอบคุณนวนครนะครับ นวนครดีๆครับ อันนี้คุณครูนักเรียนครับเนี่ย คุณครู คุณครูนาอ่อนกับเด็กอีก ขอบคุณนวนครนะครับ นวนครดีๆครับ อันนี้คุณครูนักเรียนครับเนี่ย คุณครู คุณครูนาอ่อนกับเด็กอีก เป็นไงอร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหม คนนี้ไม่พูดเลย อร่อยไหมลูก นวนครดีดีครับ ลูกๆได้กินไอศกรีม สุดอร่อย ไม่พูดไม่จาเลย อร่อยมาก
ทำไมไม่มีใคร ไม่มีลาวานิลา ได้สองอันเลยเอาผมมาเลย สองมือเลยสองมือเลย
เป็นไงลูกอร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยไหม นวนครดีๆครับ มอบไอศกรีมให้เด็กๆ โรงเรียนกุจิกวิทยา เป็นไงลูกอร่อยไหม ไม่ปากเลยครับเนี่ยอร่อยไหมคะ เป็นไงอร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ
และสดไหมครับลุง
นวนครดีๆ อร่อยไหมครับ ลูก